สวัสดีครับ อู่ช่างบีมอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เลื่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 38 แบบไม่แยกน้ำมันนะครับ นี่การเดินน้ำมันนะครับ พอเราดึงก่อนที่เครื่องจะติดนะครับ มันจะมีฟองอากาศก่อน พอเราดึงไปเนี่ยนะ ฟองอากาศมันจะวิ่งไล่อากาศให้หมด พอหมดอากาศมันก็จะติด เนี่ยเห็นไหม พอผมดึงปุ๊บอากาศมันก็จะไล่อากาศออก เนี่ยจะไล่เข้าไป อากาศมันก็จะวิ่ง วิ่งไปทางนี้ เดี๋ยวดึง เนี่ยเห็นไหม เหลือน้อยแล้ว ถ้ามันไล่อากาศหมดเมื่อไหร่นะครับ เครื่องก็จะติดทันทีเลยนะครับ เนี่ยถ้าใส่สายยางใสมันก็จะเห็นนี่ มันจะมีฟองอากาศอยู่ ถ้าดึงจนหมดฟองเครื่องถึงจะติดนะครับ อาการก็ หลักการทำงานมันก็เป็นแบบนี้นะครับ พอเราโช้คปุ๊บ พอดึงปุ๊บ มันจะใช้แบบเหมือนลมอะดันน้ำมันเข้ามา ดันน้ำมันเข้ามาในนี้เนี่ย ดันเข้าไปในนี้ จนมันไล่ฟองอากาศหมดนะครับ มันก็ติด พอเสียงมันดังชึ่ง พอเราเอาโช้คออกแบบนี้นะครับ ก็จะเร่งได้ ปกติเครื่องนิ่ง ถ้าเครื่องไม่นิ่งเราก็มาจูนนะครับ จูนด้านข้าง จูนตรงนี้นะครับ อันนี้สายขาด สายขาดเดี๋ยวพันไว้ต่อใหม่ จูนตรงนี้นะครับ อากาศ มันก็จะมีอากาศ หมุน อันนี้นะครับ หมุนเข้าให้สุด แล้วคลายออกรอบครึ่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย เครื่องก็จะนิ่ง อันนี้คือคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ ถ้าไม่นิ่งเราก็มาจูนหาอีกทีหนึ่งนะครับ เราติดเครื่องเร่งด้วย แล้วก็จูนอีกทีหนึ่ง ส่วนมาก ตัวนี้นะครับ ต้องจูนให้ได้นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้องจูนให้ได้นะครับ ถ้าจูนไม่ได้นะครับ อากาศเข้าเยอะเร่งไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เราก็มาตั้งน้ำมันหนาน้ำมันบางนะครับ น้ำมันหนาน้ำมันบางฝั่งนี้ หลักการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนที่เครื่องติดแล้วก็จูนให้ดูว่าจูนแบบไหนนะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ